ถ้าพูดถึงปีพุทธศักราช 2539 มีใครที่ยังไม่เกิดบ้างยกมือขึ้นเลยครับ
ก่อนที่จะรับชมวิดีโอจากช่อง Baby Mint ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
วันนี้ผมก็จะย้อนเวลากลับไปนะครับ เพื่อเอาเลโก้นะครับที่ออกตั้งแต่ปี 1996 นะครับ หรือปี 2539 นะครับ ซึ่งย้อนเวลากลับไปก็ประมาณ21 ปีที่แล้วเลยทีเดียวนะครับ เราลองมาดูกันว่าเลโก้ในสมัยตั้งแต่ 21 ปีที่แล้ว เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับเลโก้เซตนี้ที่เราจะเอามาให้ดูกันนะครับ ก็จะเป็นเลโก้เซต6280 นะครับ ซึ่งเป็นเลโก้เรือโจรสลัดลำนี้เองนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อกันให้ดูแล้วก็ให้ดูส่วนประกอบต่างๆที่อยู่กันในเรือลำนี้นะครับ มาดูกันได้เลย
สำหรับเลโก้ชุดนี้นะครับก็เป็นเลโก้ที่ ออกตั้งแต่ปี 1996 นะครับหรือว่าปีพุทธศักราช 2539 นั่นเอง เรามาดูประวัติโดยคร่าวๆของเรือลำนี้กันก่อนเลยนะครับ ซึ่งเรือลำนี้เองก็อยู่ใน Lego Pirate 1 นะครับ หรือว่าเป็น Lego โจรสลัดในช่วงแรกนั่นเองนะครับ ซึ่งเรือลำนี้ ก็มีชื่อว่า Imperial Armada Flagship นะครับ เรือลำนี้เองนะฮะเป็นเรือที่อยู่ในกลุ่มของทหารนะครับที่คอยปราบเหล่าโจรสลัดนะครับ ซึ่งในคำว่า Imperial นั้นนะครับ คือเรือที่อยู่ภายใต้การควบคุมของจักรพรรดิที่คอยคุ้มกันเส้นทางสินค้าจากเหล่าโจรสลัดนะครับ โดยที่เลโก้เซตนี้นะครับมีน้ำหนักทั้งหมด 1,014 กรัมนะครับหรือประมาณ 1 กิโลกว่าๆนะครับจำนวนชิ้นทั้งหมดก็คือ 269 ชิ้น และมี minifigure เท่ๆนะครับของพวกทหารเรือนะฮะอีก 3 ตัว ในปัจจุบันเรือลำนี้ก็ถือว่าเป็นเรือโจรสลัดที่หายากมากๆลำหนึ่งเลยนะครับ เพราะด้วยเป็นเรือที่ออกมานานถึง 21 ปีนะครับทำให้ราคามือสองที่สภาพดีและครบครันแบบนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ ส่วนถ้าเราอยากได้ของใหม่ๆ ตอนนี้ก็หากันได้ที่ราคาอยู่ที่ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ และที่ผมได้หยิบเรือลำนี้มาให้ดูนะครับ ก็ เป็นเพราะว่าเรือลำนี้เองเป็นอีกหนึ่งลำนะครับ ที่มีชิ้นส่วนประกอบเพียงแค่ 200 กว่าชิ้น แต่สามารถนะครับให้ลูกเล่นที่สนุกสนานได้เยอะมากมายทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนแรกนะครับ ก็จะเป็นช่องใต้เรือนะครับที่สามารถเปิดเข้าไปได้นะครับ และในส่วนที่2นะครับ เราก็มาดูกันในส่วนของนี่เลยครับ ตัวสมอเรือนะครับที่สามารถสลับได้ทั้งสองฝั่งนะครับ และตรงนี้เองนะครับในส่วนต่อไปนะครับก็คือส่วนพิเศษของเรือลำนี้นะครับ มันคือส่วนของปืนใหญ่นั่นเอง ซึ่งปืนใหญ่ปกตินี่ครับตัวฐานปืนใหญ่ก็จะเป็นสีน้ำตาล แต่สำหรับเรือลำนี้นะครับเป็นชิ้นส่วนพิเศษนะครับที่ออกแบบมาเป็นสีเขียวและสามารถที่จะ หมุนได้นะครับเลื่อนซ้ายหรือเลื่อนด้านขวาเพื่อที่จะโจมตีและยิงไปอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างสบายๆเลยทีเดียว ในช่วงยุคแรกของเลโก้โจรสลัดนะครับก็จะเป็นช่วงหนึ่งที่เลโก้เนี่ยได้อ้างอิงมาจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตำนานโจรสลัดหรือว่าในประวัติศาสตร์จริงๆนะครับ มาดูส่วนต่อไปที่ น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับก็คือในส่วนของพังงาเรือนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการต่อพังงาเรือขึ้นมาให้สามารถหมุนได้จริงๆนะครับแล้วก็ยังมีการติดเข็มทิศไว้ด้านหน้าของพังงา เรืออีกด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเข็มทิศที่เลโก้เอามาใช้สามารถพกเข้าป่าได้จริงๆเพราะว่ามันชี้ไปทางทิศเหนืออย่างที่เข็มทิศปกติทำกันเลยทีเดียว ในส่วนต่อไปก็จะเป็นแขนที่ใช้ในการยกของนะครับซึ่งตรงนี้ก็ใช้ตะข่ายนะครับเข้ามาสำหรับการ ยกหีบสมบัตินะครับให้เห็นได้อย่างชัดเจนและตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับที่เราสามารถมองเข้าไปใต้เรือได้นะครับเป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่เลโก้ใส่เข้ามานะครับ ในส่วนของใบเรือก็ถือว่าทำมาได้ ดีทีเดียวนะครับเพราะว่าในลักษณะของใบเรือเราสามารถหมุนแล้วก็สามารถที่จะพับใบเรือไปในทิศทางต่างๆได้เสมือนกับของจริงเลยนะครับซึ่งตรงนี้เองเราก็สามารถที่จะให้ความรู้สึกในการเล่นได้เปรียบเสมือนกับเรือจริงๆในส่วนต่อมานะครับก็เป็นส่วนที่น่าสนใจมากเพราะว่าเสากระโดงด้านหลังออกแบบมาให้สามารถล้มได้เมื่อโดนโจมตีตูมถ้าโดนปืนใหญ่ยิงเข้ามานะครับตัวเสากระโดงด้านหลังก็จะล้มได้แบบนี้เลย และเดี๋ยวไว้ผมจะทดลองนำเรือลำนี้ไปลอยน้ำและเอาลมเป่าดูนะครับว่าเรือใบที่ใช้ลมเป่าจริงๆมันจะสามารถลอยและเคลื่อนที่กันได้หรือเปล่านะครับ สำหรับอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้เรือลำนี้น่าสนใจนะครับก็คือสีสันที่ออกแบบมานะครับเป็นสีสันพิเศษเราลองดูถึงการให้สีเหลืองแดงเขียวและขาวนะครับรวมถึงเอาสีน้ำเงินเนี่ยเข้ามาตัดทำให้เรือลำนี้นะครับแลดูสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็เหมาะสมนะครับที่จะเป็นเรือของฝ่าย ที่จะคอยผดุงความยุติธรรม คอยปราบเหล่าร้ายนะครับเหล่าโจรสลัดที่คอยดักปล้นสมบัติต่างๆในน่านน้ำทะเลของเรา เรามาดูในส่วนของ minifigure ที่ให้มาบ้างนะครับ ซึ่งเรือลำนี้อย่างที่บอกไปแล้ว ให้มาทั้งหมด 3 ตัวก็คือ ตัวกัปตันนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยที่ใส่ชุดสีเขียว ผู้ช่วยที่ใส่ชุดสีแดงนะครับ ซึ่งอาวุธที่ให้มาก็มีทั้งปืนสั้น ปืนยาว แล้วก็ดาบ และนอกจากนี้ก็ยังมีกระสุนปืนใหญ่อีก 6 นัด ให้เรายิงกันได้อย่างจุใจทีเดียวนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ